วันนี้งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่เรานะคะร่วมกับผู้บริหาร สถานศึกษานะคะท่านประธานเครือข่ายและก็ประธานกลุ่มตลอดจนคุณครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะและลูกๆนักเรียนของเรานะคะได้ร่วมกันจัดกิจกรรมนะคะประวัติศาสตร์เมืองสูงเนินขึ้นนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าเราจะมีพิธีเปิดนะคะโดยบุคลากรที่เข้าร่วมนั้นนะคะจะเป็นบุคลากรก็คือผู้บริหารสถานศึกษานะคะแล้วก็คุณครูและนักเรียนที่อยู่ในอำเภอสูงเนินตลอดจนทางสำนักงานเขตนะคะท่านรองท่านผอกลุ่มหน่วยและก็ศึกษานิเทศนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะ โครงการของสำนักงานเขตนะคะร่วมกับกลุ่มเมืองสูงเนินก็คือเรื่องของการส่งเสริมประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะคะกิจกรรมในวันนี้เราบูรณาการในหลายส่วนซึ่งจะเห็นได้ว่าเราได้ให้นักเรียนได้สืบสานนะคะรักษาและก็ต่อยอดในศิลปวัฒนธรรมนะคะอันเป็นประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของเมืองสูงเนินนะคะโดยตั้งแต่สถานี รถไฟนะคะสูงเนินที่ความเป็นมาแล้วก็เราได้ชมแหล่งเรียนรู้ต่างๆซึ่งก็จะมีมัคคุเทศก์น้อยของ แต่ละแต่ละโรงเรียนนะคะได้ได้ให้ข้อมูลในเรื่องของประวัตินะคะสถานที่ที่สองที่ผ่านมาก็จะเป็นวัดพระนอนนะคะวัดพระนอนซึ่งก็จะมีมัคคุเทศก์น้อยให้ความรู้กับเรานะคะ และก็ในขณะนี้นะคะจะเป็นในส่วนของเมืองเก่าโบราณสถานนะคะซึ่งเป็นเมืองเก่าของเมืองสูงเนินคือเมือง เสมานะคะตอนนี้กำลังจะมีก็จะมีผู้บริหารกำลังเยี่ยมชมแล้วก็มีมัคคุเทศก์น้อยให้ความรู้นะคะเป็นมัคคุเทศก์จากโรงเรียนบ้านโศกแจ้งนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะสิ่งสำคัญของเราที่อยากจะ นำเรียนแล้วก็ขยายผลในส่วนของโรงเรียนในสังกัดตลอดจนในทุกพื้นที่ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของเรานะคะขับเคลื่อนครั้งแรกนะคะต้องชื่นชมทางผู้บริหารกลุ่มเมืองสูงเนินนะคะแล้วก็ทุกกลุ่มเครือข่ายของอำเภอสูงเนินตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านนายกองค์การบริหารส่วน ตำบลนะคะแล้วก็ผู้ที่มีส่วนขับเคลื่อนได้ให้ความอนุเคราะห์นะคะทุกๆเรื่องสนับสนุนจนเกิดกิจกรรมดีๆสิ่งนี้ขึ้นนะคะซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคือการที่เรา มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีวินัยภาคภูมิใจในความเป็นชาตินะคะและที่สำคัญเนี่ยนักเรียนเราได้มีทักษะในการสื่อสารและการให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาในพื้นที่ด้วยนะคะและก็ที่ที่สำคัญคือได้สื่อสารให้กับเพื่อนนักเรียนด้วยกันนะคะได้รักในถิ่นที่อยู่ของตนเองและก็ได้หวงแหนนะคะก็วันนี้ขอบพระคุณค่ะขออนุญาตค่ะสวัสดีค่ะ
เนินห่างจูงแขนเพิ่นมาเบิง วัฒนธรรมเมืองเก่าอันเลิศล้ำมันสิห่างอยู่บนใด สวัสดีนะคะแล้วก็เรียนท่านสจรักชาตินะคะท่าน นายกองค์การนายกเทศบาลนะคะเมืองสูงเนินตลอดจน สภากาชาดเครือข่ายนะคะท่านประธานพรพัฒน์ท่านผู้บริหารท่านประธานกลุ่มตลอดจนคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาและลูกๆนักเรียนของเราค่ะ วันนี้จะเห็นได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดขึ้นในสองวันนะคะเมื่อวานเป็นวันซึ่งท่านรักชาติท่านได้ให้เกียรติแล้วก็เป็นผู้ที่สนับสนุนให้เกิดงานนี้ขึ้นอย่างจริงจังตั้งแต่เมื่อวานจนวันนี้ครึ่งวันนะคะเหลืออีกเหลืออีกยังมีอีกกิจกรรมอีก อีกหลายฐานนะคะที่เราจะเป็นการส่งเสริมและก็เชิดชูวัฒนธรรมนะคะเมืองสูงเนินนั้นตัวดิฉันเองได้มาถึงแล้ววันนี้นะคะถ้าไม่มีกิจกรรมสองวันนี้น่าจะไม่ถึงเมืองสูงเนินนะคะจากที่ท่านท่านสจรักชาติท่านให้ข้อมูลแล้วก็จากที่ติดตามนะคะติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆ คนที่อยู่เบื้องหลังและก็ดูแลการศึกษาตลอดจนพี่น้องลูกๆนักเรียนพี่น้องในอำเภอสูงเนินตลอดมาคือท่านสจรักชาติที่ให้การสนับสนุนด้วยส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็วันนี้ก็เป็นผู้หนึ่งที่ขับเคลื่อนในเรื่องของ งานประวัติศาสตร์ย้อนรอยประวัติศาสตร์เมืองสูงเนินซึ่งจะเกิดขึ้น ใน ในการที่จะเราจะไปขยายผลแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้คนรู้จักเมืองสูงเนินมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะสิ่งที่ตัวดิฉันประทับใจมากที่สุดต้องขาดไม่ได้เมื่อกี้เมื่อสักครู่ท่านพรพัฒน์บอกว่าสั้นๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวพูดเยอะไปนะคะทั้งหมดทั้งมวลเมื่อเช้าเราเล่าเล่าให้ท่านฟังแล้วว่าวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้ลูกๆนักเรียนได้แสดงออกแล้วก็ได้ถ่ายทอดเมือง เขาเรียกว่าประวัติศาสตร์ในพื้นที่ของตัวเองให้บุคคลอื่นได้รับทราบข้อมูลแล้วก็ตลอดจนเขาจะได้รักและหวงแหนในพื้นที่ของตนนะคะนั่นคือกิจกรรมหนึ่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาโดยเราจะมีโครงการส่งเสริมประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะคะซึ่งทีมศึกษานิเทศทีมท่านรองก็ได้ ให้ทรัพยากรบุคคลเราในเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับหลักสูตรท้องถิ่นนะคะวันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เป็นการแสดงผลงานของลูกๆนักเรียนของเรานะคะซึ่งตอบโจทย์มัคคุเทศก์น้อยนี่ตอบโจทย์เพิ่มเติมของประวัติศาสตร์นะคะเพราะเขาสามารถถ่ายทอดและที่สำคัญค่ะต้อง คือวันนี้เราอยู่ในกลุ่มเมืองสูงเนินค่ะ แล้วเป็นกลุ่มที่เป็นสถานที่แหล่งโบราณสถานต่างๆจะอยู่ในกลุ่มนี้นะคะโดยการขับเคลื่อนคุณภาพนะคะโดย ท่านประธานเครือข่ายขอเสียงปรบมือให้กับท่านพรพัฒน์ อะไรนะเกื้อ สิริทิติพรผอโรงเรียนบ้านโคกมะกอกประธานเครือข่ายอำเภอสูงเนินนะคะตลอดจนขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารทุกคนที่ มีส่วนเกี่ยวข้องในการ ขับเคลื่อนประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะคะแล้วก็ที่สำคัญยิ่งค่ะผู้ที่อยู่เบื้องหลังวันนี้ขาดไม่ได้ท่านสจรักชาติค่ะขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยส่วนหนึ่งนะคะที่ท่านได้ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาและก็ผู้อยู่เบื้องหลังขอเสียงปรบมือให้เครือข่ายกาชาดด้วยค่ะคุณแม่นะคะคุณพี่คุณป้าที่ดูแลลูกๆและก็พื้นถิ่นตลอดจนชุม ผู้ใหญ่ที่อยู่ในชุมชนในวันนี้ด้วยค่ะขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยค่ะหลายท่านที่ตัวดิฉันไม่ได้เอ่ยเอ่ยนามนะคะสุดท้ายในนามสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่นะคะเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอำเภอสูงเนินนั้นจะเป็นอำเภอที่เป็นต้นแบบในการที่ขับเคลื่อนประวัติศาสตร์ท้องถิ่นให้อีกสองอำเภอได้เห็นและก็ได้สร้างพลังอันยิ่งใหญ่อย่างเช่นเมืองสูงเนินเพื่อที่จะให้ เขาเรียกว่าสร้างพลเมืองที่เข้มแข็งให้กับ เขาให้กับบ้านเกิดเพื่อที่จะให้ลูกๆของเราเนี่ยได้เป็นเครื่องมือในการเป็นมัคคุเทศก์น้อยขยายผลในการบริการในพื้นที่ด้วยส่วนหนึ่งนะคะและก็ตอบโจทย์ของวิสัยทัศน์เราว่าเราพัฒนาคนดีมีวินัยภูมิใจในชาติค่ะตอบโจทย์ข้อนี้เลยคือเรื่องของการภูมิใจในชาติรักและหวงแหนบรรพบุรุษเราสร้างมาเรารักษาสืบทอดนะคะสืบสานรักษาและต่อยอดเพื่อให้คงอยู่ตลอดไปค่ะวันนี้ก็ขออนุญาตพบปะเพียงเท่านี้และก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะ